ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เนื่องในโอกาสเป็นวันราชภัฏจึงมีการมอบเกียรติบัตรครูต้นแบบ ซึ่งครูต้นแบบมีคุณลักษณะคือ มีผลงานด้านการสอนและการวิจัยดีเยี่ยม มีความประพฤติดี และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูค่ะ จึงขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ ดร.นภสร รักนุ่น คณบดี คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มอบเกียรติบัตรให้กับครูต้นแบบในวันนี้ค่ะ มีรายนามครูต้นแบบดังต่อไปนี้ค่ะลำดับที่ 1 อาจารย์รัตนีหมาดโต๊ะ และลำดับที่ 2 อาจารย์ Tidarat Thongson ค่ะ ขอขอบคุณศาสตราจารย์ ดร.นภสร รักนุ่น คณบดีคณะครุศาสตร์ ที่เป็นเกียรติมามอบเกียรติบัตรให้กับครูต้นแบบในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อสวัสดีครูนุ่น
สวัสดีครูมีม
ยินดีด้วยนะกับรางวัลที่ได้รับวันนี้
ยินดีเช่นกันนะครูมีมก็เก่งเหมือนกัน
เราเชื่อว่าครูนุ่นในหรือว่าในปีต่อๆไปครูนุ่นก็จะได้รับรางวัลแบบนี้เช่นกันครูนุ่นมีความใส่ใจเด็กเอาใจใส่ตั้งใจสอนมากเราเชื่อว่าครูนุ่นจะทำดีแบบนี้ตลอดไป
ขอบคุณนะครูมีม
เช่นกันนะเดี๋ยวเราต้องไปก่อนนะวันนี้
ไว้โอกาสหน้าเจอกันนะครูมีม
เออ ค่ะสวัสดีนะ
ครูนีมได้รางวัลครูต้นแบบด้วยเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่เลย ความสามารถก็ไม่เห็นจะเด่นอะไร อืม
ครูออยนี่งานวิจัยนะที่โทรมาขอเมื่อคืนอ่ะ
อ๋อ โอ้ยขอบคุณมากเลย
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
ขอบคุณมากเลยนะครูนีม
เออเราทำไว้เสร็จแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
เออเดี๋ยวไปก่อนนะ
ได้เลยขอบคุณมากนะ งั้นเอาเวลาที่ทำวิจัยตรงนี้ไปเทรดหุ้นดีกว่า สวัสดีจ้ะนักเรียนวันนี้ครูเข้าสายนิดนึงนะจ๊ะ แล้วสำหรับคาบนี้ครูได้สั่งงานไว้ใน classroom แล้วก็ให้ทำให้เสร็จภายในพรุ่งนี้ก็ได้แล้วส่งเข้าไปใน classroom เลยนะ
โอเคค่ะ
แล้ววิชานี้เราจะมีการสอบกันในสัปดาห์หน้าขอให้ทุกคนไปเตรียมตัวกันด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวครูมีธุระไปต่อนิดนึงเดี๋ยวให้ทุกคนทำงานแล้วก็กลับไปเตรียมตัวในการสอบด้วยนะคะแล้วใครที่มีเรียนพิเศษกับครูเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเหมือนเดิมนะคะ โอเคสำหรับคาบนี้เสร็จแล้วค่ะที่มีเลยค่ะ การกระจายอำนาจในส่วนท้องถิ่นแบ่งออกเป็น3อย่างก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือการกระจายอำนาจทางการเมืองอย่างที่สองก็คือการกระจายอำนาจทางการบริหารและสุดท้ายการกระจายอำนาจทางสังคมนักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะวันนี้เรียนเข้าใจมากเลยค่ะครูปกติเรียนในห้องไม่เข้าใจแต่พอมาเรียนพิเศษถึงรู้ทุกเรื่องเลยค่ะ
นี่แหละดีแล้วที่พวกเธอมาเรียนพิเศษกับครูเพราะว่าพวกเธอจะได้ความรู้ที่เยอะกว่าเด็กที่เรียนในห้องเรียนจ้ะ แล้ววันนี้ครูจะมีข้อสอบให้ด้วยนะเป็นแนวข้อสอบที่เราจะนัดสอบกันในสัปดาห์หน้านั่นเองเอาไปเลยเดี๋ยวพวกเธอลองอ่านกันดูนะว่าเป็นยังไง
ข้อสอบออกประมาณนี้เลยใช่ไหมคะครู
ใช่เลยครูจะออกประมาณนี้เลยจ้ะ โอเคงั้นแค่นี้ขอให้ทุกคนทำข้อสอบให้ได้คะแนนเต็มเยอะๆกันเลยนะคะ
ครูคะหนูมีข้อสงสัยหนูอยากรู้ว่าหนูต้องทำยังไงถึงจะได้มีรายได้พิเศษ
อ๋อเทรดหุ้นสิลูกครูกำลังเข้าขาเลยตอนนี้อ๋อนี่ดูนะหุ้นกำลังขาขึ้นอยู่พอดีเลยเธอลองไปดูคลิปสอนได้นะครูก็ทำคลิปสอนใน YouTube ไว้เหมือนกันอย่าลืมไปดูนะ
มีคลิปสอนด้วยเหรอคะครู
แน่นอนครู
ครูค่อยส่งลิงก์คลิปสอนมาให้ทางแชทส่วนตัวก็ได้
ได้เลยเป็นคลิปของครูเองนะคะ
ได้เลยค่ะโอเคค่ะ
อย่าลืมนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ครูฟังด้วยนะเป็นยังไงเข้าใจหมดเลยถ้าเธอไปดูในคลิปสอนของครู
ได้ ได้ โอเคค่ะโอเคค่ะครู
โอเค งั้นแค่นี้อย่าลืมไปอ่านหนังสือสอบกันด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ